เหตุก่อการร้าย ความหมายของการก่อการร้าย ตามสำนักงานประมวลข่าวกลางสหรัฐอเมริกา ให้ความหมายของเหตุก่อการร้ายว่า เป็นปฏิบัติการที่มีการเตรียมการล่วงหน้า ที่กระทำต่อเป้าหมาย ซึ่งไม่สามารถสู้รบได้ และมีเหตุจูงใจทางการเมือง เป็นการกระทำโดยขบวนการ หรือกลุ่มที่ไม่ได้เป็นของรัฐและเป็นของรัฐ ตามพระราชบัญญัติรักษาความสงบภายในปีพุทธศักราช 2519 ประเทศไทย ได้ให้ความหมายไว้ว่า การปฏิบัติการคุกคามหรือใช้ความรุนแรงของบุคคลหรือกลุ่มคนที่มุ่งหวังผลตามเงื่อนไขข้อเรียกร้องทางการเมือง โดยสรุปความหมายของการก่อการร้ายคือ เป็นการดำเนินการที่มีการเตรียมการไว้แล้ว โดยใช้ความรุนแรงหรือการคุกคามทำให้เกิดความหวาดกลัว โดยมีวัตถุประสงค์ทางการเมือง และเพื่อบีบคั้นให้รัฐบาลต้องยอมรับข้อเสนอ โดยที่มีเป้าหมายคือ การทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ค่ะ
เหตุการณ์ก่อการร้ายในประเทศนะคะ เหตุระเบิดในกรุงเทพมหานคร พศ 2558 เป็นเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พศ 2558 ที่ศาลท้าวมหาพรหมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณบริเวณที่แยกราชประสงค์ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และในเวลาต่อมาได้เกิดเหตุคนร้ายปาระเบิดลงมาจากสะพานตากสินบริเวณท่าเรือสาทร และก่อนหน้านี้ยังมีเหตุการณ์เกิดเหตุระเบิดครั้งที่ 2 บริเวณทางเชื่อมรถไฟฟ้า BTS สถานีสยามเหนือแยกราชประสงค์ โดยคนร้ายนำระเบิดไปวางไว้บริเวณประตูของจุดบริการด่วน มหานครสำนักงานเขตปทุมวัน ซึ่งให้บริการด้านทะเบียนราษฎร์สาเหตุนะคะ โดยเชื่อว่าสาเหตุเกิดมาจากทางการเมือง
ผลกระทบจากเหตุการณ์นะคะ 1. มีผู้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยว ซึ่งมาเยี่ยมชมศาลท้าวมหาพรหม 2. หลังเกิดเหตุการณ์ BTS แจ้งปิดการเดินเชื่อมสกายวอล์กระหว่างสถานีสยาม ถึงสี่แยกราชประสงค์ชั่วคราว 3. ปลัดกรุงเทพสั่งปิดการเรียนการสอนวันที่ 18 สิงหาคม พศ 2558 ค่ะ
เหตุการณ์ก่อการร้ายในต่างประเทศ เกิดเหตุวินาศกรรม 11 กันยายน โดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้จี้เครื่องบินโดยสารสี่ลำ ลำแรกเป็นเครื่องบินพาณิชย์โบอิ้งของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์พุ่งเข้าชนตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ 1 เวลา 8:45 นาที จากนั้นอีกประมาณ 18 นาทีต่อมา ลำที่ 2 เครื่องบินของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ก็พุ่งเข้าชนตึกเวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ 2 ตึกแฝดที่เป็นสัญลักษณ์ของทุนนิยม และนิวยอร์ก จากนั้นเครื่องบินลำที่ 3 ก็พุ่งเข้าชนตึกเพนตากอนที่ทำการของกระทรวงกลาโหม และเวลา 10:37 นาทีเครื่องบินโบอิ้งของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ก็ตกที่เมืองซอมเมอร์เซตรัฐเพนซิลเวเนีย จากเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตเกือบ 3,000 คน โดยเป็นผู้โดยสารลูกเรือ รวมทั้งสลัดกลางอากาศบนเครื่องบิน 246 คน ผู้เสียชีวิตจากตึกถล่ม 2,602 คน เหตุการณ์หลังเกิดวินาศกรรม หลังเหตุการณ์นี้ สหรัฐได้พยายามกู้ศักดิ์ศรีของพญาอินทรีกลับมา โดยประกาศสงครามต่อต้านการก่อการร้าย โดยประกาศว่าทุกประเทศในภูมิภาคของโลกต้องตัดสินใจว่าจะเลือกฝ่ายสหรัฐหรือกลุ่มผู้ก่อการร้าย และเริ่มสงครามครั้งแรกแห่งศตวรรษที่ 21 โดยการส่งกำลังเข้าโจมตีประเทศอัฟกานิสถาน
สาเหตุของเหตุการณ์วินาศกรรม 11 กันยายน นักวิชาการวิเคราะห์สาเหตุที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายชาวมุสลิมโจมตีสหรัฐว่า เกิดจากสหรัฐให้การสนับสนุนอิสราเอลในการโจมตีชาวปาเลสไตน์ รวมทั้งดำเนินการคว่ำบาตรต่ออิรักเป็นเวลาหลายปี ทำให้เด็กและคนแก่จำนวนมากต้องล้มตายเพราะขาดอาหารและยา อีกทั้งความโกรธแค้นที่สะสมมานานจากหลายกรณี สหรัฐใช้อำนาจใหญ่ในการรังแกชาวมุสลิมมาโดยตลอด ผลกระทบจากเหตุการณ์ มีผู้เสียชีวิตที่เวิลด์เทรดเซ็นเตอร์ จากการตรวจสอบของสาธารณสุขนครนิวยอร์ก พบผู้เสียชีวิตจำนวน 2,819 คน และจากการตรวจสอบของตำรวจนครนิวยอร์ก พบผู้เสียชีวิตจำนวน 2,823 คน รวมนักผจญเพลิงนครนิวยอร์ก 343 คน ตำรวจการท่าเรือของนิวยอร์กและนิวเจอร์ซีย์ 37 คน ตำรวจนครนิวยอร์ก 23 คน และผู้โดยสารลูกเรือเครื่องบิน AA11 UA93 และ UA175 ที่เพนทากอน อาคารกระทรวงกลาโหม จำนวน 189 คน และบนเครื่องบิน United Airlines เที่ยวบินที่ 93 แซงต์วิลล์ เพนซิลเวเนีย จำนวน 44 คน รวมผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 3,052 คน หรือ 3,056 คน หลังจากเหตุการณ์ก่อการร้ายในครั้งนั้น ทั่วโลกได้มีการปรับมาตรการเพื่อความปลอดภัยบนเครื่องบินมากขึ้น สหรัฐได้มีการก่อตั้งหน่วยการรักษาความปลอดภัยด้านการขนส่ง Transportation Security Administration หรือ TSA ขึ้นมาเพื่อเพิ่มมาตรการความปลอดภัยทั้งในสนามบินและบนเครื่องบิน และทางการได้ใช้เวลากว่า 8 เดือนในการจัดการซากปรักหักพังที่จุดเกิดเหตุที่ตึกแฝดถล่มลงมา เรียกว่า Ground Zero
ค่ะ การป้องกันและการเอาตัวรอดนะคะ การป้องกัน การมีส่วนร่วมของภาครัฐ การสังเกตและความตื่นตัวของประชาชน จะสามารถส่งสัญญาณให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐเข้ามาเผชิญเหตุได้ทันท่วงทีค่ะ ต้องแจ้งข่าวสารโดยการแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือความผิดปกติที่พบเห็นต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการก่อการร้ายค่ะ สังเกตลักษณะบุคคลที่เตรียมมาก่อการร้าย สังเกตจากการกระทำในลักษณะปกปิดซ่อนเร้นลับๆล่อๆค่ะ ค่ะ สังเกตจดจำและตรวจสอบผู้ก่อการร้าย 1. สังเกตลักษณะทั่วไปของผู้ก่อการร้าย การแต่งกายปกติทั่วไปแต่อาจปกปิดใบหน้าหรือพยายามปกปิดใบหน้าที่ชัดเจนของตนเองค่ะ 2. การปฏิบัติตัวของผู้ก่อการร้าย เช่น หากเข้ามานั่งในสถานที่ก็จะนั่งหลบมุม หากอยู่นอกสถานที่ก็จะยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะ 3. ลักษณะนิสัยของผู้ก่อการร้าย เช่น หากเข้าพักที่ใดก็มักจะเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง นอกจากเวลาที่จะออกไปก่อเหตุและไม่สุงสิงกับใครค่ะ 4. สิ่งที่คนร้ายใช้ก่อเหตุส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุระเบิด ซึ่งจะทำการประกอบโดยซื้ออุปกรณ์ที่หาได้ง่ายค่ะ เช่น ถ่านไฟฉาย สายไฟ รวมทั้งสารเคมีต่างๆ ดังนั้นหากโรงแรมหรือที่พักอาศัยที่พบเห็นผู้เข้ามาอยู่อาศัยซื้ออุปกรณ์เหล่านี้หรือมีไว้ในห้องพัก ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ไปตรวจสอบค่ะ 5. การใช้หนังสือเดินทางปลอม หากพนักงานในโรงแรมที่ผู้ก่อการร้ายพัก มีความรู้ในการดูหนังสือเดินทาง ทราบว่าเป็นหนังสือเดินทางปลอม เช่น ตราประทับหรือสังเกตเห็นร่องรอยการแก้ไข หรือใช้หนังสือเดินทางของคนตะวันตก แต่พูดภาษาอังกฤษได้ไม่ดี ก็ควรสงสัยไว้ก่อนค่ะ ค่ะ การเอาตัวรอดกรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ให้แจ้งหน่วยงานเหล่านี้ค่ะ ก็คือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย 191 ค่ะ กองปราบปราม 1195 สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 1178 ค่ะ
ค่ะ เหตุจลาจลนะคะ หมายถึงการที่ฝูงชนก่อความไม่สงบหรือบ้าคลั่ง แล้วเปลี่ยนเป็นความรุนแรง โดยการแสดงออกอย่างรุนแรงในตัวเอง เช่น การทำลายทรัพย์สิน การทำร้ายผู้อื่น และการก่อเหตุรุนแรงต่างๆ ในสถานที่ชุมนุม หรือพื้นที่ข้างเคียง เผาทรัพย์สิน สิ่งของ
เหตุการณ์จลาจลในประเทศ เหตุการณ์วันที่ 14 ตุลา พุทธศักราช 2516 หรือวันมหาวิปโยค เป็นเหตุการณ์ปราบปรามผู้ประท้วงบริเวณพระบรมราชวัง และถนนราชดำเนินอย่างรุนแรง โดยรัฐบาลนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอมกิตติขจร จนมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคน บาดเจ็บมากกว่า 800 คน และผู้เสียหายอีกเป็นจำนวนมาก สาเหตุ การประท้วงนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุหลายประการคือ ประเทศไทยได้อยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการทหารมานานเกือบ 15 ปี ตั้งแต่สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ประกอบกับข่าวฉ้อราชบังหลวงอย่างในรัฐบาล รวมทั้งรัฐประหารตัวเองในปี 2514 นำไปสู่การเรียกร้องรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย ผลกระทบของเหตุการณ์ 1. เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยมีการใช้อาวุธและกำลังอย่างรุนแรง ทำให้มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตกับเหตุการณ์นี้เป็นจำนวนมาก 2. คนไทยเกิดการเข้าใจผิดกันเอง เพราะมีคนกลุ่มที่ไม่หวังดีคอยสร้างสถานการณ์อยู่เรื่อยๆ 3. เศรษฐกิจตกต่ำ รัฐบาลใช้อำนาจในทางการที่ผิด และใช้ความรุนแรงในการปราบจลาจล 4. เกิดความชุลมุนและความวุ่นวายในบ้านเมือง มีเยาวชนและปัญญาชนของชาติต้องเสียชีวิตไปกับเหตุการณ์ครั้งนี้ มีการใช้กำลังรุนแรงกับเด็กและผู้หญิง 5. สถานที่ต่างๆ เกิดความเสียหาย จากการใช้อาวุธรวมทั้งระเบิดอีกด้วย การเอาตัวรอด หากเราได้พลัดหลงเข้าไปอยู่ในท่ามกลางเหตุจลาจลแล้ว เราควรมีวิธีปฏิบัติตัวเพื่อความปลอดภัยดังนี้ 1. ตั้งสติให้มั่น พยายามควบคุมสติให้ดี อย่าตื่นตระหนกตกใจจนเกินไป ในเบื้องต้นควรทำตัวนิ่งๆ ให้ดูกลมกลืนไปกับสถานการณ์รอบข้าง และอย่าวิ่งหนีหรือทำตัวเป็นจุดเด่น จากนั้นให้สังเกตและประเมินความปลอดภัยอยู่เสมอ 2. หลบหลีก ไม่ควรประจันหน้ากับฝูงชนตรงๆ และไม่ควรขัดขวางหรือแสดงเจตนาการไม่เห็นด้วย รวมถึงไม่ควรแสดงพฤติกรรมที่อาจทำให้เข้าใจว่าคุณอยู่ฝ่ายตรงข้าม เน้นการหลบหลีกโดยพยายามจัดเครื่องแต่งกายให้สามารถเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว และควรปลดเครื่องประดับและของมีค่าเก็บไว้ในกระเป๋าเพื่อไม่ให้เกิดการล่อตาล่อใจจนเสี่ยงต่อการถูกปล้นชิงทรัพย์ 3. ซ่อนตัว หากสถานการณ์โกลาหลและล่อแหลมต่อความปลอดภัยจนไม่สามารถจะหลุดออกมาจากวงล้อมได้ ควรที่จะหาที่ซ่อนตัวและยืนเป็นจุดเด่น เพราะจะเสี่ยงต่อการถูกลูกหลงได้
เหตุการณ์จลาจลในต่างประเทศ เหตุความไม่สงบในแอฟริกาใต้ หลังจากการจำคุกอดีตประธานาธิบดีจาคอบ ซูมา สาเหตุ หลังจากที่อดีตประธานาธิบดีจาคอบ ซูมาของแอฟริกาใต้ ถูกศาลตัดสินจำคุก 15 เดือน ในข้อหาละเมิดอำนาจศาลเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ส่งผลให้การประท้วงปะทุขึ้นในหลายพื้นที่ โดยกลุ่มประชาชนผู้สนับสนุนอดีตประธานาธิบดีซูมาออกมาก่อจลาจลต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบสัปดาห์แล้ว ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารแอฟริกาใต้พยายามเข้าระงับเหตุ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุประท้วงลุกลามบานปลายกลายเป็นการปล้นชิงสิ่งของในร้านค้าตามเมืองต่างๆ ของทั้งสองจังหวัด รวมทั้งนครโจฮันเนสเบิร์ก แต่ยังไม่ลามไปยังจังหวัดอื่นๆ อีก 7 แห่งที่เหลือ ด้านนายเดวิด มาคูลา นายกรัฐมนตรีจังหวัดกัวเต็ง กล่าวว่า กลุ่มอาชญากรเข้ามายึดครองสถานการณ์นี้แล้ว และสถานการณ์ยังอยู่ในการควบคุม แม้จะมีการจับกุมผู้ชุมนุมมากกว่า 1,234 รายแล้วก็ตาม ผลกระทบจากเหตุการณ์ มีการใช้ความรุนแรงรื้อทำลายสิ่งของและปล้นสะดม เกิดการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ที่เข้าระงับเหตุ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 72 ราย ขณะที่กว่าพันรายถูกจับกุม พื้นที่ที่ประท้วงเกิดการเสียหาย สรุป ลักษณะของอุบัติภัยที่เกิดจากการก่อเหตุในพื้นที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ยิงหมู่ การก่อการร้าย และการจลาจล จะมีองค์ประกอบที่คล้ายกันคือ ประกอบด้วยผู้ก่อเหตุ และอาวุธสำหรับก่อเหตุ ดังนั้น วิธีการในการเอาตัวรอดจะคล้ายกัน โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสติ พร้อมรับมือเมื่อต้องอยู่ในเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ